คุณผู้ชมครับขยับมาเตือนภัยกันบ้างครับวันนี้เรื่องราวเตือนภัยเป็นเรื่องของเด็กๆครับคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองถ้าหากว่าเด็กๆบุตรหลานของเราบ่นว่าปวดหูปวดตาหมั่นสังเกตให้ดีครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์เดียวกันกับเหตุการณ์นี้จู่ๆไปดูแล้วปรากฏว่าโอ้โหพบเห็บตัวใหญ่เดี๋ยวติดตามพร้อมกันในช่วงนี้นะครับอัปเดต ทุกภัยใกล้ตัวในเจาะข่าวเตือนภัยครับ เจาะข่าวเตือนภัยวันนี้อย่างที่บอกนะครับเตือนภัยไปยังคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองครับหมั่นดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดถ้าหากเวลาเขาบอกว่าปวดหูปวดตาเนี่ยดูให้ดีครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้ตอนแรกเนี่ยคุณแม่ก็ไปตรวจสอบดูก็ดูจะเป็นปกติไม่มีอะไรนะครับแต่ทำไปทำมาเนี่ยน้องปวดจนกระทั่งร้องไห้ไม่ไหวจริงๆไปเช็คดูปรากฏว่ามีเห็บตัวใหญ่ดูดเลือดจนอิ่มไปแล้วครับ คุณผู้ชมครับเห็บตัวใหญ่ที่เกาะอยู่ใต้เปลือกตาของหนูน้อยรายนี้ครับคุณแม่เนี่ยเปิดเจอหลังจากที่ลูกสาวเนี่ยร้องไห้อย่างหนักนะครับแล้วก็บ่นว่าปวดตามากครับเมื่อคุณแม่ลองแหวกตาของน้องดูก็พบว่าโอ้โหมีเห็บตัวใหญ่เกาะอยู่ฮะทำให้คุณแม่ต้องตรวจดูตามร่างกายของลูกที่จุดอื่นๆเลยนะครับว่าจะมีเห็บเกาะเห็บติดอยู่หรือไม่นะครับก็ไปเจอเห็บเกาะอยู่ที่ใบหูของน้องด้วยครับเพราะดีนะครับที่เห็บเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปด้านในครับแต่ว่าขณะที่เกาะอยู่ด้านนอกน้องยังร้องไห้หนักขนาดนี้ด้วยความเจ็บปวดคุณผู้ชม ส่วนเรื่องของที่มาว่าเห็บเหล่านี้มาจากไหนคุณแม่เขายืนยันบอกว่าที่บ้านนี่ไม่มีสัตว์เลี้ยงนะฮะ ยืนยันบอกไม่ได้มาจากสัตว์เลี้ยงเพราะที่บ้านไม่มีแล้วก็เล่าให้กับทีมข่าว mono29 ของเราฟังบอกว่าที่บ้านเนี่ยเป็นร้านขายเครื่องสำอางอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับขออภัยครับอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับซึ่งคาดว่าเห็บที่พบเนี่ย คือที่บ้านไม่มีแน่ๆแต่เห็บที่พบน่าจะเป็นเห็บลมครับเพราะว่าตอนนี้ในพื้นที่อำเภอทุ่งสงของนครศรีธรรมราชนั้นกำลังพบว่ามีการระบาดอยู่ในพื้นที่ครับ
มันเป็นฤดูเห็บทางภาคใต้นะคะ ตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าเห็บลมนะคะ มันเป็นฤดูเห็บลมนะคะ ช่วงนี้ของทุกปีที่ทุ่งสงคือเยอะมากนะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ของแม่เองก็คือคุณพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอ่ะ แล้วก็น้องๆอาลุงนานาที่บ้านก็คือทุกคนโดนเห็บกัดกันหมดเลย แล้วก็เป็นแบบนี้ทุกปี แล้วก็โดนแบบเยอะมาก
โดยหลังจากที่คุณแม่ได้พาลูกสาวไปพบคุณหมอแล้วนะครับเพื่อนำเห็บออกจากตาออกจากหูแล้วก็เลยฝากเตือนครับไปยังคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเป็นอุทาหรณ์เลยนะครับว่าให้หมั่นดูแลแล้วก็สังเกตอาการดีๆครับถ้าหากว่ามีแมลงมีเห็บมีหมัดเกาะตามศีรษะหรือใบหน้าของเด็กเนี่ยนะฮะตรวจสอบดูให้ดีเวลาที่เด็กๆเขา เจ็บปวดอาจจะต้องเช็คเยอะๆหน่อยฮะเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นโดยเฉพาะในมุมในหลืบในซอกต่างๆโดยเฉพาะใบหูเนี่ยนะฮะเพราะว่าอย่างเหตุการณ์นี้คุณแม่บอกว่าตอนแรกตรวจดูแล้วเนี่ยก็ไม่เจออะไรจนกว่าจะมาเจอสาเหตุเพราะว่าน้องก็ยังร้องไม่หยุดนะครับซึ่งถ้าหากว่าพบแล้วเนี่ยก็ยังเตือนด้วยครับว่าอย่าพยายามที่จะนำสัตว์เหล่านี้ออกเองครับเพราะว่าฟันมันหรือว่าเขี้ยวมันเนี่ยอาจจะติดอยู่กับแผลได้เวลาที่เราออกมาเองเนี่ยควรจะพบแพทย์นะฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบแล้วก็เป็นอันตรายได้นะครับ